สวัสดีนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับวันนี้เราเจอกันในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับคุณครูท็อปวันนี้ก็จะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ในเรื่องของสมบัติของวัสดุครับ นักเรียนรู้จักคำว่าวัสดุไหมครับ อ่านักเรียนสังเกตในรูปภาพนะครับอันนี้คือการใช้วัสดุในชีวิตประจำวันของพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นดินสอยางลบปากกาไม้บรรทัดโต๊ะเก้าอี้กระเป๋า ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเป็นวัสดุทั้งนั้นแต่ นะครับแต่อะไรครับแต่วัสดุมันจะมีความที่แตกต่างกันไปในเรื่องของลักษณะนะครับเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับนักเรียน อันนี้คือสมบัติของวัสดุครับ วัสดุก็คืออ่าวัสดุชนิดเดียวกันจะมีสมบัติเหมือนกันครับ ส่วนวัสดุต่างชนิดกันจะมีสมบัติที่แตกต่างกันเช่นครับแก้วแก้วก็จะมีความแข็ง พลาสติกมีความเหนียว ขดลวดสปริงมีความยืดหยุ่นอ่าอันนี้คือลักษณะของวัสดุชนิดนั้นๆนะครับอันนี้คือตัวอย่างวัสดุที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับที่ครูเอารูปมาให้ดูไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเป็นอะไรครับอ่าที่ย่างหมูกระทะอ่าเป็นเก้าอี้เป็นถ้วยกาแฟเป็นดินสอปากกายางลบรวมถึงตู้เย็นอันนี้เขาเรียกว่าวัสดุนะครับ อันนี้นะครับก็คือสมบัติของวัสดุในแต่ละชนิดนั่นเองนะครับอย่างเช่นแก้วครับ แก้วก็คือจะผลิตโดยการนำทรายมาเผาครับ อ่ามาผ่านกระบวนการเผารวมกับโซดาแอชนะครับโซดาแอชก็คือวัสดุที่ใช้ในการหลอมนะครับหลอมทรายนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นแก้ว โดยที่ใช้อุณหภูมิที่สูงมากๆเลยนะครับ ซึ่งแก้วจะมีความแข็ง โปร่งใส ผิวเรียบ ทนความร้อนแต่แก้วก็มีความเปราะบางครับ จึงแตกหักง่ายเมื่อถูกกระแทก เห็นไหมเวลาเราถือแก้วในมือถ้าแก้วหลุดมือเราเป็นไงครับแตกไหมครับนักเรียนอ่าหล่นมือเราปุ๊บแตกทันทีเลยเพราะว่ามันมีความเปราะนะครับเปราะบางนะครับถึงจะแข็งจะโปร่งใสผิวเรียบแต่ก็มีความเปราะนะครับทีนี้ในเรื่องของสมบัติของไม้ ไม้เป็นวัสดุที่มีความแข็งครับทนทานแต่เมื่อถูกน้ำหรือได้รับความชื้นบ่อยๆ ไม้ก็จะเกิดการผุนะครับและอาจเกิดเชื้อราได้ นะครับซึ่งไม้นะครับนิยมนำไปทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ หรือทำเป็นที่พักอาศัยไม่ว่าจะเป็นบ้าน อ่าเป็นอะไรครับเป็นกระท่อม เป็นเตียงเป็นโต๊ะนักเรียนเยอะแยะสารพัดนะครับที่เป็นประโยชน์ของไม้นะครับโลหะครับชนิดต่อไปโลหะเป็นวัสดุที่มีผิวมันวาวครับนักเรียน นำความร้อนและไฟฟ้าได้ดี มีความแข็งแรงมาก แต่ถ้าหากเกิดความชื้นบ่อยๆ นะครับ โลหะก็จะเกิดสนิมขึ้นนั่นเอง อย่างเช่นช้อนครับนักเรียน ช้อนของเรานะครับ นักเรียนคิดว่าแข็งไหม แข็งนะครับ แข็งมากเลยอ่าแต่ถ้าเรานะครับ เอาช้อนนะครับ ไปแช่ในน้ำนานๆ และนะครับ เอาวางไว้บริเวณที่มีความชื้น ช้อนหรือส้อมของเราเนี่ย ก็จะเกิดสนิมขึ้นได้นะครับ อันนี้คือลักษณะสมบัติของโลหะนะครับ ต่อมาพลาสติกครับ พลาสติกเป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา ไม่นำความร้อน ไม่นำไฟฟ้า กันน้ำได้ นะครับ แต่ว่าพลาสติกไม่ทนต่อความร้อนสูงๆครับ ปัจจุบันมีทั้งพลาสติกแข็ง และพลาสติกอ่อนอย่างหลากหลาย พลาสติกแข็งเช่นอะไรครับ เช่นเก้าอี้พลาสติกเอออย่างนี้เป็นต้น หรือโต๊ะนักเรียนที่เป็นพลาสติกนะครับ อย่างนี้ก็ได้ ส่วนพลาสติกอ่อนอย่างเช่นอะไรครับอาอาจจะเป็นกล่องโฟมนะครับ กล่องโฟม อ่าที่เป็นเกี่ยวกับคล้ายๆนะครับ คล้ายๆกล่องพลาสติกอ่า อ่าไม่ใช่พูดผิดนะครับ เป็นกล่องพลาสติกที่คล้ายๆกับกล่องโฟมอ่าโอเคครูขอโทษนะครับนักเรียน เป็นพลาสติกเป็นกล่องเล็กๆนะครับ หรือเป็นถุงพลาสติกนั่นเอง อันนี้จะจัดอยู่ในพลาสติกอ่อน นะครับ ส่วนต่อไปยางนะครับ ยางก็คือเป็นวัสดุที่มีความยืดหยุ่นสูง ไม่นำความร้อนครับ กันน้ำได้ นิยมนะครับ ยางเนี่ยนิยมนำมาทำเป็นสิ่งของเครื่องใช้หรือของเล่น อย่างเช่นยางรถยนต์นะครับ ยางรถยนต์ก็เป็นของใช้ที่เราเห็นอยู่ทุกวันนะครับเห็นอยู่ประจำนะครับ ต่อมาโฟม ลักษณะของโฟมนะครับ สมบัติของโฟมคือ เป็นวัสดุที่มีน้ำหนักเบา ไม่นำความร้อนครับ จึงนิยมนำมาทำฉนวนความร้อน เช่น บุในกระติกน้ำแข็ง หรือนำมาเก็บอาหารนะครับ เพื่อรักษาความเย็น นะครับ หรือว่าจะเอามาทำเป็นข้าวกล่อง โดยใช้โฟมนะครับอ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นักเรียนสังเกตกระติกน้ำนักเรียนดูนะครับ ถ้าเป็นกระติกน้ำเก่าๆนักเรียนลองอ่าเอาไม้งัดหรือแงะดูก็ได้เพื่อที่จะดูว่าข้างในนะครับ มันเป็นโฟมในรูปแบบใดอ่าอันนี้คือคุณสมบัติของโฟมนะครับ ต่อมาครับคุณสมบัติของผ้า ผ้าเป็นวัสดุที่ได้จากการนำเส้นใย มาถักทอให้เป็นผืนผ้า นะครับ ผ้าจะไม่กันน้ำครับนักเรียน และก็ไม่ทนความร้อนด้วย แต่ผ้านิยมนำมาทำเป็นเครื่องนุ่งห่มเหมือนกับชุดนักเรียนที่นักเรียนใส่ครับ อ่าก็เป็นวัสดุที่ทำจากผ้านะครับ อันนี้คือคุณสมบัตินะครับต่างๆของอ่าไม่ว่าจะเป็นพลาสติกยางโฟมผ้านะครับ หรือสิ่งที่ครูกล่าวมารวมทั้งไม้โลหะ อ่าอย่างนี้ก็คือในเรื่องของสมบัติวัสดุที่แตกต่างกันไปนะครับ ลักษณะที่แตกต่างกันไป วันนี้นะครับคุณครูก็จะมีงานให้เรียนทำอยู่สองชิ้นนะครับ ในชั่วโมงแรกนะครับ จะให้นักเรียนทำในเรื่องของ สมบัติของวัสดุก็คือจะให้นักเรียนสรุปเนื้อหาครับ สรุปเนื้อหาของสมบัติของวัสดุที่เรียนมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นพลาสติกเป็นยางเป็นอะไรนะครับ นักเรียนก็สรุปมาว่ามันมีลักษณะอย่างไร เช่นไม้มีลักษณะที่แข็งแรงอ่าโลหะมีลักษณะที่แข็งแรงนำไฟฟ้าได้ดี อย่างนี้นักเรียนก็สรุปมานะครับ อันนี้คืองานใบงานที่หนึ่งนะครับ ส่วนใบงานที่สองอันนี้จะทำในอีกวันถัดไปนะครับคุณครูจะให้นักเรียนดูคลิปอีกหนึ่งรอบ แล้วก็ทำใบงานอีกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้คือเป็นการตอบคำถามนะครับใบงานที่สองก็คือให้นักเรียนดูรูปแล้วบอกสมบัตินะครับของวัสดุต่อไปนี้ เช่นครับ เก้าอี้ไม้โต๊ะไม้โต๊ะนักเรียนหรือเก้าอี้นักเรียนเนี่ยเป็นไม้ทำมาจากสมอ่าทำมาจากวัสดุที่เป็นไม้นะครับ มีคุณสมบัติอย่างไร นะครับ นักเรียนก็ทำมาเขียนมานะครับ แล้วก็ช้อนส้อมนะครับทำมาจากวัสดุอะไรนะครับ นักเรียนก็บรรยายมาว่ามันมีสมบัติอย่างไรบ้าง นะครับ อันนี้คือใบงานใบที่สองนะครับ สำหรับวันนี้ครูก็ ขอจบการเรียนการสอนในเรื่องของสมบัติของวัสดุไว้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ